เปิดตัวนักแสดงชายของเรา
คือชุดนอนไม่ได้นอนของจริง เมื่อกี้น้องพีทำงานน้องพีตั้งใจป่ะครับ
ตั้งใจอยู่แล้ว
อัญญาจะไปไหนจะหนีพ่อไปไหน
อู้เองนะไหมไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจังเลย ทำอะไรอ่ะอ้วน
ทำอะไรอยู่คะ ว้า ภาษาอะไร หนูอยากไปแล้วค่ะ หนูไม่อยู่บ้านนี้แล้วค่ะอ้าวหนูไปไหนแล้วคะอ c เซสซอรี่สำหรับการถ่ายวันนี้นางแบบวันนี้ร้องไห้อยู่ตรงนั้นวันนี้โพสท่าสวยๆเลยนะลูกโอเคโอเค โอเคไหมคะ
จะมาถ่ายตอนที่เราแบบโป๊ะ ลงไปแบบเหมือนหนังฝรั่งที่เขา
อ่ะโอเคอ่ะ
รู้ไหมเนี่ยว่าภาพมันจะออกมายังไงเนี่ย
ไม่รู้
ดูหนังตั้งเยอะตั้งแยะแค่นี้คิดไม่
ว้ายพังหมดแล้ว
ไม่กินไม่ได้แล้ว
ใช่อะสิ Are you ready?
เย้ เย้
พร้อม
พร้อมแล้วมามี
โอเค
A few moments later.
เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยลูกถึงแล้วนะ ว่าไงลูกสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Beam Oil Channel ครับผมเย้ พิเศษมากเลยเพราะว่าเรามาที่มานีมีใจ ก็คือมาเพื่อการถ่ายคลิปเป็นแบบเหมือนคลิปเปิดนะฮะที่เราจะใช้ในปีหน้านี้นะครับผมสำหรับช่อง Beam Oil Channel นะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามดูความวุ่นวายวันนี้ได้เลยนะครับสีสันสดใสมากเลยอะ
เขาถึงให้เราใส่ชุดแบบ
ทูจ้าทูจ้า สวัสดีค่ะให้ไปเลือกกับอีกชุดหนึ่งกับอีกชุด
ไปเลือกชุดนี้อยู่แล้วแหละ
เหรอ
อีกชุดหนึ่งอ่ะ อีกชุดหนึ่งเป็นสีแบบน้ำเงิน แขนยาว หม่นหม่น
ไม่มวน
ดูก็ได้ เหมือนเอามาเฉย
ล็อกอะ
เฮ้ยมันลังเลว่ะแสดงว่าอันนี้ก็เข้าตากรรมการ เตียงมันลายมากนะพี่เปิดตัวนักแสดงชายของเราในซีนแรกของการถ่ายทำในวันนี้นะคะกับชุดนอน Happy Sunday ลาย
นอนไม่ได้นอน
กิ๊บเก๋ยูเรกา
นี่แหละคือชุดนอนไม่ได้นอนของจริง
สดใสกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เตียงโคตรลายเลย นี่ก็ยังใส่
แม่งลายไปหมด makeup artist ต้องเข้านิดนึง
ปิดอะไรอ่ะ
ปิดสิวสิเม็ดเบลเล่เลยเนี่ย
สิวหนุ่ม
ใหญ่มากเลยอยู่ๆก็ขึ้นมาเนี่ยเมื่อเช้า
โปะเนียนไหม
กำนวณด้วย
อีกนิดนึงพูดจริงปะเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะ <laughs> มันเยอะ
เป็นไงสิวที่หายไปยัง
วันนี้ไม่เห็นครับโฟกัสโทรศัพท์อยู่
สรุปคือไม่ได้ถ่ายหน้า คอนซีลเลอร์นะคะ Happy Sunday นะคะไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาหรอก แต่ชอบเขาน้องเขาเป็นคนขยันฉันก็ไม่คิดว่าการถ่ายทำ teaser เบาๆของฉันมันจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ผิดด้าน ด้าน อุ้ยเขามี Wi-Fi ให้ด้วยนะไหนขอมามีดูซิ
อันเนี้ยทำไมพี่ของพี่เป็นนอนอ่ะ
พี่ขี้เกียจ
โปรดิวเซอร์เรานี่แม่งจริงๆเลยนะ สวยเลยค่ะ อีกผืนหนึ่ง ผ้าโพกหัวหลาน ผ้าโพกหัวหลานเอาผ้าโพกหัวหลานไปทำไมอ่ะหนูชอบแต่งตัวค่ะใช่ไหมมา พอๆกับ พี่พีเลย เท่มันเท่มากเลยเหรอ
มากเลยอ่ะสีชมพูอ่ะ เดินไปแล้ว
ไอวาไออัญญา
น้ำใสแล้วลูก
มันสวยนะ
สวยมากเลย
ไปดูตัวเองสิเอาคนนั้นเอาออกคนนี้เอาเข้าจมูกมันยังไม่ค่อยมีแว่นมันไหล
ไอ้วาเต้น
ถอดออกมาเป็นคาราบาวเลยลูก
โถเอ้ยเรียบเลย
ไอ้วาไอ้วา
ดูดิว่าใส่อะไรสักอย่าง
อัญญานี่อัญญานี่
จะดูไว้ปิดแล้วเนี่ยมันมีปิดแล้วนะ จะมีปิดนะคะ
เฮ้ย
คืออัญญาดิมันเอาแต่ดูอะ เอาแต่ดูอ่ะ อุ้ย พร้อมถ่ายงานไหม ไม่พร้อม
วันนี้พี่ทีบอกพ่อว่าไงนะพี่ทีจะมาทำอะไรนะ มานอนอัญญาอัญญาหาอะไรลูก
เดินมาเลย กลัวถังขยะ
ใช่ละเป็นภาพที่ไม่ดี
มาเข้ามาใหม่ มา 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 มา
เดินข้ามไป
มานี่เร็ว
โอ้ยมันไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกไอวา
เฮ้ยทำไมวันนี้แม่ไม่มา
ก็วันนี้
ก็ทิ้งหนูไปแล้วป้าเอ็ม
เรามาทำงานส่วนตัวของเรากันลูก
ไม่มีใครรักหนูเท่าป้าปุ๊กกับป้านุชพี่ฟ้า
เร็วอุ้ยพี่ทีใส่แล้ว พี่ใส่เสื้อแล้ว
เห็นไหมมันมีไม่ยอมให้น้องพีแพ้หรอก เรานี่มันล้มลุกคลุกคลานจริงเลยอัญญาแล้วจะถือกระเป๋าให้มันหนักทำไมคะลูก
เขาแข็งแรงเลย
อ๋อ ขึ้นไปดูข้างบนไหม
ฮัลโหลป้าป้า Good luck.
ดีไหมมีห้องนี้ดีไหมลูก
เดี๋ยวพี่อยากเอาบ้านเราพี่ไปด้วย
ฮะ
อยากเอาบ้านเราดี
อยากเอาบ้านอันนี้
ขอกินได้ไหมกัปตันอเมริกาน่ากิน
ฉันจะเข้าทางไหนอะ
ตัวหนัก
It's too long.
พี่ทีทำอย่างนี้นะพี่ทีโอ้อย่างนี้ได้ไหม
คนจะไม่เอาบิ้วใส่แย่แล้วนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ มามีไม่มีอะคะ
มันไม่มีอะค่ะ
อะคะคุณไม่อะคะ
อะค่ะ
มามีคะ
มันมีค่ะ
ไม่มีอะคะ
ไม่มีแล้วค่ะ อยากไปแล้ว
happy น่าดูเลยอ่ะ ทำงานเหนื่อยหลับแล้วค่ะหลับในห้องยัง ไม่หลับโอเคหลับ
เดี๋ยว ใจเย็นๆสิอ้วน
เมื่อกี้น้องพีทำงานน้องพีตั้งใจป่ะครับ
ตั้งใจ ตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจ อยากไปแล้วอยากไปแล้ว
นี้เราออกกองเรามีหลายหน่วยมากนะครับ อันนั้นเป็นหน่วยกิน
เนี่ยแล้วเล็บเนี่ยนะป่านนี้เชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเล็บน้องพีเนี่ย
สตรอเบอรี่ด้วย
พ่อ
ขอบคุณครับ
น้องพีเอาขนมปังไหมลูก
ลำพื้นมีฝุ่นยังไงนะลูก
ไม่เห็น
ออกมา
WBA ไหม
มาตามแบบมีถ่ายแล้วเร็ว
นั่นไงสายฟ้า
สายไฟลูก
นี่มานั่งดูจอตรงนี้มีจอให้ดูปะ
นี่มันน้องพีนี่ น้องพีอยู่ในจอเนี่ย
เป็นแม่บ้านที่แบบประหยัดมากเลยอะไม่มีเนื้อให้ลูกสักชิ้น
เอามือขึ้นนิดนึง โอเค พร้อม 3 2 1 ประกบ
ค่ะ หมุน โชว์กล้องหน่อย
ยายกูอะไรลูก ฮะ
อย่ายุ่ง ไม่ใช่อย่ายุ่ง ปุ๊กอย่ายุ่ง
Look, it's a plastic.
Can I eat it?
No, it's a plastic.
I wanna have some.
It's a plastic.
Okay.
You cannot eat it.
Okay.
It's a plastic. You cannot eat it. You cannot eat it.
Okay.
ไข่ท้องป่ะไข่ท้องป่ะ
อยู่ตรงนี้มันหิวเนาะ
นี่แทบไม่ได้เดินเลยนะ
กองทัพงูเห่า แต่นี่มันเป็นกองทัพหมูชัด
ตามนะครับ
ขายไอติมมาลูก
งานทำนิดเดียวที่เหลือกิน
ขอเราเอาช็อกโกแลตได้ไหมคะ
ไม่มีกะทิด้วย
สตรอเบอรี่ได้ไหมคะ
เอาช็อกโกแลตราดหน่อย
เราเอาช็อกโกแลตได้ไหมคะ
ได้ครับ
เราเอาสตรอเบอรี่
ครับ
เราเอาช็อกโกแลต
น้องพี่พี่เอาอะไร
เบเบไอ
ราดช็อกโกแลตด้วยไหมลูก
อ๋อยอดยอด
ของน้องพี ไม่มีสิทธิ์กินนะคะมันมีบอกเลย
คุณนาย
สตรอเบอรี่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 
หนึ่งสอง
เขาได้กินไอติมไหม
ดูชามพ่อ <laughs> ดูไอ้
เอ๊ะ เอ๊ะจะปีนเหรอลูก
น้องเขาต้องโตก่อน จะได้เขาขึ้นแบบที่เราพีได้
เฮ้ย อุ้ยชิบเป่งแล้ว
พี่ดูเอากระดาษเปียกพี่บีมหน่อยรอเสื้อพี่บีม
เบาๆ ถ่ายไม่ทันเลยตอนกอด
ทำไมน้องเขาเดินแบบนี้ได้ทำไมเขาเดินได้เหมือนนี้แล้วทำไมเขาเดินแบบพี่เราพี่ไม่ได้ น่ารักคนนี้น่ารัก
น่ารักน่ารักเหมือนพี่ทีเลย
แต่น้องก็ใส่รองเท้า
เขาทำอะไรอ่ะ เขาเหมือนเซลฟี่
ไหนหมดยังอัญญาหมดยัง
จอจานสระอีต่อเต่าต่อเต่ากลัน แล้วก็คำคำก็คำวงก็วง
วงสะกดยังไง
วงงอสอสลากลัน
อ๋อโอเค หลังจาก 20 ปีผ่านไป โอ้โห เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ทำไมมันกลมอย่างเงี้ยลูก
เอาไปถ่ายให้พ่อนะ เอาไปถ่ายให้พ่ออ่ะ ให้พ่อให้ถ่ายไปเอาไปเอาไป ไปเลยไปถ่ายใคร เฮ้ยนี่กดหยุดไปยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย ไม่ลองครับอุ้มน้ำมา
เมื่อกี้ใครนะ
อัญญา
อัญญา
ที่เจ็บตรงไหน เจ็บไหมลูก
ไม่โดนไม่โดนไม่มี มันมีมานั่งมันมีเธอนั่งอ่ะเธอนั่งลง
ดูดีด้วยดูดี
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่คนฟัง
มามีมามีทำอะไร มามีบอกว่า ดูดีด้วยมามีมามีระวังมามีระวัง
พี่เล่าให้ฟังหน่อยครับเกิดอะไรขึ้น
ก็ลงไป
ใครทำอ่ะ
ไม่รู้สิเมื่อกี้เราไปวิ่งก็
น้องพี่วิ่งมาเหรอ
เมื่อกี้เราไปกับวิธี ก็เราไปก็ไม่ได้กลัวก็มากลัวก็มาจะหล่นก็รีบจับไว้ให้หล่น
อ๋อ
แล้วมันมีเราไปกลัวบะหมี่บาดไอ้แก้ว
อ๋อ
บะหมี่อ่ะ
อะไรลูก
อะไรของหนู
สัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้แก้วมันแตก
อ๋อแก้วมันแตกแล้วใครทำครับ
ไม่มีเอง
ไม่บีคนไหนลูก ไอวาหรืออัญญา
อัญญานั่นแหละอัญญานั่นแหละ
จำได้ป่ะ อุ้ยตำรวจมาเลยเหรอ
ตำรวจมาทำไม
อัญญามาคุยกับพ่อก่อน
อัญญาพ่อเรียก
อัญญายังไงอ่ะยังไงอ่ะใครทำอ่ะอัญญาอัญญาจะไปไหนจะหนีพ่อไปไหน ยอมรับความผิดหรือเปล่า โอเค ได้ อะไรมาลงดีแล้วเหรอเฮ้ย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 
โอเคได้ค่ะ
เฮ้ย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  ช่วยพ่อทำงานไม่ได้เลย ไป งำงำงำเลย ไปต้องไปจ่ายค่าไอ้นี่เขาอีกโคมไฟฝีมือนี่โคมไฟ รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยฮะ รู้ตัวหรือเปล่า เขาบอกโคมไฟ250,000 250,000กลับบ้านแล้วค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ หัวรีบทั้งคู่เลย รีบไปไหนเนี่ยเราถ่ายให้หน่อยว่านี่เราทำของเขาเสียหายก็คือนี้นะครับ ทางสตูดิโอเขาปรับ500 บาทใช่ไหมมามี สนุกมากเลยเนาะไปขึ้นรถโลกไปกลับบ้านกลับบ้าน มาปิดคลิปโปรดิวเซอร์บอกให้ปิดคลิปด้วย
ปิดแล้วเว้ยกลับแล้ว
จริงเหรอใช้ทำงี้
วันนี้ที่เรามาถ่ายกันนะคะ มันก็จะถูก ดัดแปลงเอาไปเป็นแบบ teaser เล็กๆ น่ารักน่ารักก่อนที่จะเข้ารายการนะคะ ปีหน้าทุกคนก็จะได้ดูทั้งปียาวๆไปเลยค่ะ
อย่าลืมติดตามดูปีหน้านะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม สำหรับปีนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย